ทุกคนรู้ไหมว่าพิมเจออะไร นี่ ไอติมในพุ่มไม้ ย่า พิมเก็บไอติมได้ล้อเล่นเบะ <laughs> จริงๆก็คือ เพิ่งไปซื้อมาจากเซนบอรี่ มันเป็นไอติมที่แบบว่าฮอตฮิตฮอตฮิตมาก ข้ามถนนกัน คือมันเป็นไอติมที่แบบว่า ทุกคนแบบรีทวิตมาว่าแบบอร่อยมาก แต่ว่ามันไม่มีขายที่ไทย มีขายที่อังกฤษ ทีนี้พิมก็เลยแบบลองตามหา แล้วตอนแรกอะพิมก็ไปสาขาเล็กแล้วมันไม่มีพิมก็เลยยอมแพ้แหละ แต่ว่า <laughs> วันเนี้ยคือเจอโดยบังเอิญเพราะว่าเพื่อนอยากไปซื้อของที่แซนเบอรี่แล้วเพื่อนก็พาไปสาขาใหญ่ก็เลย ได้น้องมาแล้ว เย่ จะไปกิน happy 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 จะเอากลับไปกินที่ห้องนะครับ มาดูซิว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า โอเค ตอนนี้พิมพ์ถึงห้องแล้ว ไป ได้เวลาชิม ใส่รองเท้ากัน ตื่นเต้น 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 คือทุกคนรู้ปะ ว่าแบบ ว่าล่าสุดล่าสุดพิมพ์อะ พิมพ์อะ พิมพ์น้ำหนักขึ้นอะทุกคน <laughs> แล้วคือพิมพ์ก็แบบว่าทำยังไงดี คือทั้งชีวิตเนี่ยพิมพ์ไม่เคยเกิน สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสอง แล้วมันก็ไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วพิมพ์ก็แบบไปเจอเครื่องชั่งน้ำหนักวันหนึ่ง และค้นพบว่า หนัก สี่สิบห้า คือรู้ว่ามันมันแค่ สามกิโล แต่ว่าทั้งชีวิตเนี่ยตลอด ยี่สิบสาม ปีนี่ไม่เคยน้ำหนักขึ้นเลย แล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ก็เลยแบบว่า <laughs> รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ แล้วตั้งแต่วันนั้นพิมก็พยายามที่จะลดขนมแต่ดูสิว่าวันนี้ ไม่ได้ป่ะ ไม่ได้อะ มันก็อดใจไม่ได้อะ เราไม่สามารถพรากจากกันได้จริงๆ มา ไหนดูซิว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า อาวุธ นี่นะคะไอติม Mackie's of Scotland คือเป็นที่ ล่ำลือ เป็นที่ล่ำลือว่าอร่อยมากๆ ทึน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  Traditional Real Dairy Ice Cream Fresh milk and cream made with fresh milk and cream แกะเลย โอ้ดูสิ ว้าว โอเคมา อืม อืม มันหวานอะ แต่ว่ามันหอมนม มันหอมนม หอมนมมาก อืม อืม โอ้มันแบบว่า คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันหอมมันนมอะ อย่า อืม สดชื่นมากๆ เพราะว่าตอนนี้ที่อังกฤษก็คือแบบเข้าหน้าร้อนแล้ว มันก็จะแบบว่า sunny day แดดแรงมาก บางวันก็ร้อนมาก แต่ว่าที่อังกฤษเนี่ย คือยังไงมันก็จะยังแบบว่าฝนตกเรื่อยๆ มันจะแบบ random มากๆ แบบไม่รู้ว่าวันไหนฝนก็จะกลับมาตกเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่อย่างวันนี้ก็คือ sunny สดใส เหมาะแก่การกินไอติมสดชื่น ป้อนให้เพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยนะคะ อ้าม อ่ะ อ้าม ก็คือถึงได้บอกไงว่า ช่วงเนี้ยพิมพ์มาสิวขึ้นเยอะมากเราคิดว่า ปัจจัยหลักของมันอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือพิมพ์กินของหวานเยอะมาก แล้วแบบเนี่ยคือล่าสุดก็คือแบบเป็นรอยแดงอย่างนี้เลยอะแล้วแบบยังเจ็บอยู่ก็คือไอติมถ้วยใหญ่ตะกี้ก็คือกินไม่เกรงใจสิวตัวเองที่อยู่บนหน้าตอนนี้เลย <laughs> ทำไงดีมันห้ามตัวเองไม่ได้เลยจริงๆ